เป็นการทำบุญที่สนุกมาก สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดอาซากุสะนะคะอาซากุสะอะไรสักอย่างนะคะวัดนี้นะคะ จุดเด่นก็คือมันจะมีโคมไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่นะคะ
ที่สำคัญต้องถ่ายรูปกันก่อน 1 2 3
กำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่นะคะ วิธีของเขาก็คือเขย่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เทออกมาเลย
อ๋อเทเลยเหรอ
ใช่ นั่นพอบ้าง
อ้าวหยอดเหรียญด้วย
คืออะไรล่ะ
ดูซิ
มันเป็นเลขอะไร
100 เยน100 เยน
อ่ะหยอดเหรียญ100 เยน แปมหยอดเหรียญ100 เยนไหนได้อะไรได้เลขอะไรดูสิ
ดูตามนี้นี่
ขอดูหน่อย
22ใช่ไหม22อันนี้เลย
น่าจะเป็นอันนี้
โอเคเอาดึงออกมา
ดึงออกมา
หนึ่งใบ ใบเดียวจ้าอ้าวไหนดูซิ
อ่านสิ
มีภาษาไทยปะ มีหลายภาษานะ
มีภาษาอังกฤษด้วย
อ่านภาษาแป้ง
อันนี้แหละ
อันนี้
ใช่
เทียบอันนี้ ถูกต้อง อ้าวให้พ่อดูซิ
ดวงดีไหม
ดีแบบนี้ว่าปันผูกเชือกก่อน
Bad Fortune อันนี้เอาไปผูก
ไปผูกไว้อาครับ
ผูกไว้อย่างนี้นี่ของคนอื่นเนี่ย
ฟ้า คือ Bad Fortune หมดเลยนะคะ
ไหนอ่ะ
มาแล้ว
เลขอะไรครับ
ตุ้ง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 
ใช่อันนี้
34เลขเมื่อกี้คือ 34
เลข 34นะครับ
ดวงดีไหม
ก็ดวงปกติ
มันหนู
เหมือนแม่ดวงปกติ
เย้
ไปเดินทางต่อครับ
แล้วเราก็ไปไหว้พระไปก่อน
ของคนไทยอ่ะเขาปิดจมูกไม่ดมขวัญใช่ปะ
ปักทู
ที่นี่ ที่นี่เรา เอาขวัญ
100 เยนนะ
100 เยน
แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆไปจุดตรงนู้นทำแบบ
วิธีการอ่ะสอนวิธีการหน่อย
ถ้ามีคะเอา
ไป
นะเอา กระบา
ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้ว
ไปแม่สอนพาไปหน่อยทำยังไง
ไหว้อธิษฐานขอพรเลย
ยืนไหว้ตรงนี้ยืนไหว้ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไปล้างมือล้างไม้ ตักมาใส่มือนิดนึงแล้วก็ดกนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เอออย่างนั้นแหละเก่งมาก
ชอบมันสดชื่นอ่ะ เป็นการทำบุญที่สนุกมาก ค่ะของเมืองไทยแล้วนะขยักขึ้นไปเลยที่ต่อแถวขึ้นบันไดไปสวดมนต์ไหว้พระ
อ้าวเขามีระเบียบไง
ระเบียบ
มาไหว้ก่อน
เขาต้องไหว้อย่างนี้สอง แล้วก็มีระฆัง
อธิษฐาน สวดกัน ก็เหมือนบทสวดของเราเนี่ยแหละ
แปลกดีเนาะ
แต่คนละภาษา
จังหวะมันเร็วดีอะ นี่นะคะเราจะหยอด เห็นเขาทำกันนะคะ ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วที่ไปวัดทองนะคะเลียนแบบ คนญี่ปุ่นเขาจะนิยมพกเครื่องรางไว้นะคะ แล้ว1 ปีเขาจะเปลี่ยนทีนะคะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
เทียนอ่ะ100 เยนหย่อนก่อน2คนแท่งละ50 เยน หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน เจ๊เสียบตรงนี้ แล้วก็เสียบ โอเค ด้านข้างจะมีจุดถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ บริเวณวัดอาซากุสะนะคะเราจะไปที่ไหนต่อติดตามกันเลยนะคะแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วว่าตอนกลางคืนก็กลับแล้วอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายตอนกลับให้ดูนะคะบ๊ายบายแล้วไปจุ๊บ